ปูฟิล์มก่อน ปิดพัดลมดีไหมน้องหนุ่มมันปลิวปะหรือไม่เป็น
ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวเนอะ ก็ให้มันเซ็ตขยายตัวนะคะ ขึ้นไหมน้องหนุ่ม โอเค แล้วก็ชิ้นงานวาง
มันจะลงได้ไหม
ได้ ลงได้ ฟิล์มน้อยไปไหม โอเคอย่างนี้แหละน้องหนุ่ม แต่ว่าปิดมันอาจจะไม่ อาจจะต้องเอากระดาษอะไรมากดอีกต่างหากป่ะ เอาลองดู ได้ไหมลองเข้าได้ไหม อย่างเงี้ยแล้วก็ นะพอฉีดเสร็จพับฟิล์มมาฟิล์มพอไหมน้องหนุ่ม พอนะ พี่เดี๋ยวระวังกระเด็นนิดนึง ได้ไหมพี่ได้
มันจะปิดไม่สวย
พี่ว่าเยอะไป อันนี้จะเยอะไป
ยังไม่เยอะมันจับยาก ติดเหลี่ยมกล่อง เพราะมันต้องสูงขึ้นมา
กล่องมันต้องสูงขึ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปตัดเขาเอง
เนี่ยแบบคอนเซ็ปต์ก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวเขาไปพับของเขาเอง
เนี่ยที่กายาบอกพี่ว่าฟิล์มมันจะเหมือนเสื้อที่เราพับมากองไว้เนี่ยมันก็จะเป็นคอนเซ็ปต์แบบเนี้ยแต่เวลาพี่เขย่าอ่ะมันไม่มีแบบกึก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 ไงพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ยินเสียง
เซ็ตตัวยังเซ็ตตัวยัง
เออเซ็ตตัว
อีกสักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไปทำอีกกล่องหนึ่งอีกใบหนึ่งทำอีกใบหนึ่ง
ได้ ก็เนี้ยเดี๋ยวถอดออกมาเซ็ตไหม
แล้วเรา
อ่ะก็อย่างเงี้ยเนี่ยพี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอเค แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็เก็บไว้แล้วก็
อันนี้ออกเอานี้ออก เอานี้ออก ดึงไปด้วย
ฐานก็ประมาณนี้พี่ แต่ฐานก็จะน้อยไปนิดนึงเนาะฐานต้องมากกว่านี้
เอาทำอีกใบหนึ่งทำซ้ำๆกันอย่างนี้แหละ
ได้ได้
อันนี้ไว้เนี่ยอันนี้ไว้ในกล่องนี่เอาฐานไว้ในกล่อง
เนี่ยเดี๋ยว
โอเค
กล่องครับ
เนี่ย ตัวนี้ต้องติดเทปนิดนึงน้องหนุ่มแบบพี่เขายังไม่ได้ติดเทปข้างล่างนี่
เออเทมาติดก็ได้
เดี๋ยวก่อนพี่ดู concept แล้วเป็นไง